สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริวรรณ ทับทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาทิตญา อ่อนดีค่ะ
ค่ะ พวกเราสองคนมาจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมานำเสนองานในรายวิชา 776303 คติชนในสื่อดิจิทัล Folklore in Digital Media ค่ะ โดยคติชนที่เราจะนำมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องรางตามความเชื่อของชาวล้านนา แมลงภู่คำค่ะ ตัวแมลงภู่คำนะคะ เครื่องรางเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประเภทหลักและประเภทย่อยค่ะ ประเภทหลักเนี่ยจัดอยู่ในประเภทวัตถุ และประเภทย่อยเนี่ยจัดอยู่ในความเชื่อและตำนานค่ะ โดยสื่อนะคะ สื่อดิจิทัลที่เราเจอคติชนดังกล่าวเนี่ย ถ้าเป็นในรูปแบบดั้งเดิมก็คือตัวแมลงภู่คำที่ถูกนำมาสตาฟเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแมลงภู่คำที่นำไปแกะสลักด้วยไม้ประดู่แดงนะคะ แล้วก็อัดกรอบเหมือนกับกรอบพระประมาณนี้ค่ะ เราจะพบเจอในสื่อ Facebook นะคะ ใน community คนรักพระค่ะ สำหรับรูปแบบใหม่นะคะ หลังจากที่สื่อดิจิทัลเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล แล้วก็ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ จนกลายมาเป็นกำไลสายมูแมลงภู่คำแบบนี้ค่ะ ก็จะเจอในแอป Lemon 8 ค่ะ และสำหรับความน่าสนใจของเครื่องรางแมลงภู่คำนะคะ เดิมทีเนี่ยแมลงภู่คำเนี่ยมีตำนานว่าเป็นแมลงมงคลแล้วก็แมลงศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับรัศมีโอภาสนะคะ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ โดยในระหว่างที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้บรรลุธรรมวิเศษแล้วนะคะ ในช่วงรัชสมัยนั้นนะคะ ก็จะเรียกแมลงภู่คำว่าพญาแมงภู่คำค่ะ พญาแมงภู่คำเนี่ยก็พากันยกทั้งฝูงนะคะ บินไปเพื่อที่จะไปเก็บเอาดอกกาสะลองทิพย์นะคะ มาโปรยรองให้นะคะ ณ รัตนบัลลังก์เพื่อให้พระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งค่ะ จากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงเปล่งพุทธวาจานะคะ บอกกับพญาแมงภู่คำฝูงนั้นว่าเป็นแมลงที่ เหนือกว่าสัตว์มีปีกทั้งปวงค่ะ แล้วก็จากตำนานตรงนี้นะคะ รวมเข้ากับความเชื่อของชาวบ้านในแถบล้านนา ว่าเมื่อ แมลงภู่คำเนี่ยถูกนำมาทำเป็นเครื่องราง ตัวเครื่องรางเนี่ยก็จะมีพุทธคุณในด้านของเมตตามหานิยม ความหนุนนำหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ปกปักรักษาให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง อีกทั้งยังส่งเสริมในเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็ความรักอีกด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งหลับกันนะทุกคน
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะเด่นของเครื่องรางที่เราเลือกมานะคะ เรามาดูกันว่าเครื่องรางแมลงภู่คำเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรบ้างค่ะ
ส่วนแจกแจงลักษณะเด่นของคติชนที่เลือกนะคะ เมื่อโลกดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมากขึ้นจากเดิม จากที่ตำนานและความเชื่อของแมลงภู่คำเป็นที่รู้จักกันเพียงแค่ในหมู่บ้านหรือว่าแถบจังหวัดเล็กๆ ปัจจุบันข้อมูลดังกล่าวถูกนำมาเผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบออนไลน์มากขึ้นค่ะ โดยทำให้คนสนใจในตำนานและเครื่องรางมากขึ้น มีการปรับรูปแบบของเครื่องรางที่ต่างจากเดิม จากแมลงภู่คำอัดกรอบ หรือว่างานแกะสลักจากไม้ประดู่แดงมาเป็นกำไลแมลงภู่คำค่ะ ทำให้เครื่องรางมีจุดเด่นดังนี้ค่ะ สามารถทำให้วัยรุ่นเข้าถึงเครื่องรางในยุคก่อนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปรับให้มีความเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ ความเชื่อและตำนานดังกล่าวยังถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีกำไลเป็นตัวเชื่อม และก็ข้อมูลอันเป็นลายลักษณ์อักษรที่ถูกรักษาไว้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องนำแมลงภู่คำตัวจริงมาสตาฟอีกต่อไป เป็นการนำเอาความเชื่อและตำนานมาประยุกต์เป็นสินค้าที่สามารถหารายได้ให้กับบุคคล แล้วก็คนในหมู่บ้านได้อีกค่ะ
น้องปรากฏในซีรีส์และละครด้วยนะ
แมลงภู่คำที่ เจอในหนังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเขมจิรานะคะ ก็จะเป็นฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่พ่อครูมอบแมลงภู่คำให้เขมเพื่อไว้ปกป้องตัวเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากตัวแมลงภู่คำนะคะ จะไปปรากฏในซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ยังปรากฏในละครเรื่องเสาห้าฉบับรีเมคค่ะ ซึ่งออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ เป็นในฉากเนี่ย1ใน 5 เสาหลัก ปลอดภัยจากการโดนตัวร้ายยิงนะคะ เพราะว่าพรานเนี่ยได้มอบแมลงภู่คำให้กับเขาเอาไว้เพื่อป้องกันตัวค่ะ โดยแมลงภู่คำอันนี้เนี่ยเป็นการแกะสลักจากไม้ประดู่แดง และก็ปลุกเสกโดยคนที่มีเชื้อสายของเจ้าหรือว่ากษัตริย์อยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นที่พวกเรานำมานำเสนอในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ